แต่ตอนนี้รักไก่นะรักไก่ไม่ได้ก็จะรักคุณละกัน <laughs> นะโดยใช้ไฟล์เดิมนะยังไม่มีการปรับแต่ง แล้วก็ใส่ prompt เลยค่ะ ช่องนี้มีไว้ใส่ prompt นะคะ แต่ช่องดร Anothai มีไว้ใส่ใจค่ะ <laughs> กดเลยค่ะแหมกลัวจะเครียด <laughs> มาแล้วค่ะ คิดกันอย่างขมักเขม้นนะคะ เห็นไหมคะ เราต้องให้เขาทำงานกับไฟล์แนบ ดังนั้นเอาไฟล์แนบที่เขาชอบจะดีที่สุด ไฟล์ PDF นะคะเขาก็ไม่ชอบนะคะ อ่านยากนิดนึง ไฟล์ Word อ่านง่ายขึ้น ไฟล์ที่อ่านง่ายสุดคือ .txt อ่านง่ายกว่านี้ต้องใส่ไว้ใน prompt แล้วค่ะ <laughs> อันนี้นะคะGemini เสร็จออกมาก่อนค่ะ เขาบอกว่าต้องปรับสำนวนค่ะเออ Gemini บอกเลยนะคะ ต้องกระชับอ่านอ่านง่ายนะให้มีน้ำเสียงเชิงวิชาการนิดนึง อ่านยากจริง เพราะว่าอะไรเนื้อมาจากเธอนั่นแหละ Gemini <laughs> เธอนั่นแหละเป็นคนเขียน การสะกดคำผิดเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่บอกว่าผิดที่ไหน แล้วก็เพิ่มความชัดเจนในบางประโยคใช้คำศัพท์อ่ะเดี๋ยวลองมาดูนะคะ เขาบอกว่านี่ย่อหน้าไหนควรจะเปลี่ยนนะคะ ควรเสนอแนะให้ปรับยังไงบ้าง จากหลายชิ้นเป็นหลายฉบับ เออ ยังมีภาษาเกาหลีปนอ่ะ